รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆจากผู้ใหญ่ที่มีสติคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกนะครับ กับรายการ TalkAboutNews นะครับ ที่จะหาข่าวแบบในชีวิตประจำวันหรือหาข่าวแบบต่างๆที่ เกิดขึ้นเอามาย่อๆแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังนะครับในช่อง YouTube ของผม PPT Popular Channel นะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปกด ไลค์เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำต่อไปนะครับ ข่าวแรกที่ผมจะเล่าเลยวันนี้ พ่อตาโหดใช้มีดโต้ฟันลูกเขยบาดเจ็บสาหัสนะครับ จากกรณีนี้ก็คือแบบว่า ต่างฝ่ายต่างแบบจัดตั้งวงกินเหล้าอยู่นะครับ แล้วก็คือแบบว่าภรรยาของ เขาก็กินเหล้าด้วยนะครับ แต่คือภรรยาเขาเหมือนกับรินเบียร์แล้วก็เอาเบียร์ให้สามีกิน แต่สามีคือแบบยังไม่อยากกินนะครับ ยังไม่กิน แล้วก็เกิดแบบว่า เขาเรียกเมียก็น้อยใจใช่ไหมครับ เมียก็น้อยใจบอกทำไมไม่กินอ่ะ ผู้ชายบอกว่าไม่กินไม่กินสรุปไปมาก็ทะเลาะกัน แล้วก็แบบพ่อตาก็นั่งอยู่ในวงเหล้านั้นนะครับ ก็คือแบบอ้าว จะง้างมือตบ เขาเรียกอะไรลูกตัวเองนะครับ ลูกสาวตัวเอง เหมือนกับแบบ มึงจะไปบังคับอะไรเขานักหนา แต่พอแบบลูกเขยเห็นก็บอกว่าพ่อตาบอกอย่าไปทำเมียของเขานะครับ ก็เกิดอาการอ้าว มีเรื่องกันเลยครับ ก็คือพ่อตาก็แบบโมโหก็เลยเหมือนกับจะเอาตอนแรกเอาไม้อะ จะไปไล่ตีแต่คนในวงเล่าก็ห้ามก็หยิบไม้ออกไปก่อนแต่ล่าสุดก็คือแบบ เอามีดอิโต้อะครับ เอามาจากไหนก็ไม่รู้ไปไล่ไปฟันแบบว่า ลูกเขยหูถลอก เป็นแผลที่คอนะครับ แล้วอาการจะบาดเจ็บสาหัสแล้วก็คนที่เข้ามาห้ามก็โดนฟันที่แขนไปด้วยนะครับแต่อยากจะบอกว่า เรื่องพวกนี้กินเหล้าถ้าเกิดควบคุมอารมณ์กันไม่อยู่ก็คืออย่าไปกินกันเลยดีกว่านะครับเพราะอาจจะแบบทำให้เกิดการสูญเสีย ทรัพย์สินหรือชีวิตได้ยังไงก็อยากให้ ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับเพราะเหล้าสามารถเปลี่ยนนิสัยใจคอคนได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยน ภาวะในการควบคุมอารมณ์ได้เลยก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปก็ ปรับปรุงตัวใหม่ได้นะครับตอนนี้ก็ไม่รู้จะฟ้องร้องหรือดำเนินคดีกันหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่คงไม่น่าจะเอาเรื่องอะไรนะครับ ข่าวต่อไปนะครับ ข่าวต่อไปนะครับเจ้าถิ่นปืนโหด ยิงกระหน่ำเสียชีวิต1คนจังหวัดนครพนมนะครับเหมือนกับแบบว่า มีเพื่อนคู่หนึ่งนะครับเขาไปนั่ง นั่งกันอยู่ที่แบบว่าริมทางนะครับแล้วก็เหมือนกับนั่งกิน ไม่แน่ใจว่าเหมือนกับกินแอลกอฮอล์กันหรือเปล่าแล้วก็ไปเจอเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นก็แบบ เหมือนกับตามประสาที่ข่าวทุกคนข่าวออกก็คือแบบจะไปหาเรื่องหรืออะไรเงี้ยครับก็เหมือนกับไปมีเรื่องกันสักพัก ก็ชายสองไอ้ฝั่งสองคนก็เหมือนกับแยกตัวออกไปนะครับก็คือคนที่ชื่อก๊อฟกับคือเพื่อนอีกคนหนึ่งครับคือแยกตัวออกไปก็คือแบบไปรักษาการบาดเจ็บที่มีเรื่องทะเลาะกันที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็เหมือนแบบว่า เจ้าถิ่นเนี่ย บุกตามไปโรงพยาบาลเลยนะครับเห็นเปล่าเนี่ย ตามไปแบบถล่มไปมีเรื่องกันอีกที่นั่นก็คือไม่จบ ตามหลักจริงๆการที่มีเรื่องกันที่โรงพยาบาลหรือไปทะเลาะกันวิวาทกันน่าจะผิดกฎหมายร้ายแรงเลยนะครับเนี่ย ถ้าเกิดตำรวจเขาเอาจริงๆน่าจะโดนหลายข้อหาด้วยนะครับเพราะการทะเลาะบริเวณที่แบบโรงพยาบาลเป็นแบบว่า ข้อห้ามนะครับเพราะเป็นแบบสถานที่ที่แบบ ยกเว้น เรื่องการแบบใช้ความรุนแรงนะครับ ก็เหมือนกับทะเลาะกันสักพักก็เหมือนกับจะจบไปอีกอะก็เหมือนกับต่างคนต่างแยกย้ายแต่คือเรื่องนี้ผมจะเตือนน้องๆหรือพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเลยนะครับ เวลาไปไหนหรือเวลาอะไรอย่าไปช่วงเวลากลางดึกเลยเพราะเราไม่รู้หรอกเจ้าถิ่นพวกนี้คือเจ้าถิ่นที่จังหวัดนครพนมนะครับเหมือนกับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปดักไว้อะ แต่จังหวะหนึ่งที่แบบว่า เพื่อน2คนนะครับ กลุ่ม2คนก็คือแบบว่ากลับบ้านไปแล้วแบบกรณีแบบเกิดหิวข้าวขึ้นมาก็เลยตกลงว่าจะไปซื้อมาม่าก็เอาแบบ ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อก๊อฟบอกว่าเฮ้ยไปซื้อมาม่าด้วยกันดีกว่าไปเพื่อนก็เหมือนกับไปนะครับขี่รถกันออกไปขี่ไปสักพักก็เหมือนกับเจ้าถิ่นที่ดักรออยู่ก็คือแบบว่าออกมาแล้วก็เอาปืนยิงรัวเลยครับแต่เพื่อนคนนั้นที่แบบว่ามีเรื่องกับเจ้าถิ่นนะครับรอดไม่โดนแต่คือคนที่เป็น ผู้เสียหายคือก๊อฟนะครับเสียชีวิตคือแบบโดนปืนยิงที่ท้อง แล้วก็บาดเจ็บสาหัสไม่ไหว แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ เรื่องนี้ผมอยากบอกว่า ส่วนมากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า เราไม่ทันตั้งตัวนะครับและคนที่ไม่ทันตั้งตัวมักจะโดนให้บาดเจ็บหรือว่าถึงกับสูญเสียนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับหรือมองซ้ายมองขวาหัดแบบว่าสังเกตอยู่บ่อยๆนะครับเพราะเรื่องแบบนี้ มันเป็นภัยใกล้ตัวจริงๆนะครับ ตำรวจก็ตามจับแล้วก็ทราบชื่อคนร้ายที่ทำร้ายนะครับไม่รู้จะตามจับได้หรือเปล่าก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับ จากที่ผมเล่าไปนะครับที่อะไร ปืนโหดวัยรุ่นแบบแถวนั้นที่แบบว่าระดมยิง ไว้ระดมยิง2คนที่เสียชีวิตไป เกิดจากสาเหตุเกิดจากแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มาข่าวนี้นะครับระทึกคนขับรถกระบะนะครับ ไล่ชนรถยนต์เขาเรียกรถยนต์ พังยับเลยนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับเหมือนกับแบบรถยนต์รถเก๋งหรืออะไรสักอย่างมีปัญหากับรถกระบะใช่ไหมครับอาจจะเป็นแบบว่าการเบียดกันกระบะคันนี้กระบะตู้ทึบคันนี้ก็แบบว่าเหมือนกับไล่บี้ชนรถเก๋งจนแบบ พลเมืองดีถ่ายคลิปได้ก็คือตรงกลางนี้จะเป็นคลิป ที่ถ่ายได้นะครับไล่บี้ชนเสร็จ เหมือนกับรถเก๋งก็หาทางหนีไปได้นะครับและคนขับก็เหมือนกับ ตามไม่ทันก็คือแบบยูเทิร์นกลับวนรถใต้สะพานนะครับก็วนมาแล้วก็เหมือนกับ มาชนกับรถเก๋งคันสีเทาเนี่ยครับที่บุบคือคนขับรถเก๋งคันนี้เป็นผู้หญิงนะครับคือง่ายๆก็คือแบบโดนชนแล้วก็ไม่รู้สาเหตุอะอยู่ดีมาชนกูเรื่องอะไรชนแบบพังยับแล้วแบบ เขาก็ลงมาเหมือนเดิมครับประเทศไทยข่าวเกี่ยวกับเมาและขับเยอะมากเหมือนกับกฎหมายมันไม่แรงหรือยังไงหรือแบบว่าการแก้ปัญหาของพวกที่เมาและขับมันแก้ไม่ได้จริงๆหรือ ไม่สามารถพักใบขับขี่หรือยึดใบขับขี่ตลอดชีวิตได้สำหรับคนที่เมาและขับนะครับ จะบอกว่าประเทศไทยมีการสูญเสียจากการที่แบบว่าคนเมาและขับรถชนหลายๆเคสอยู่นะครับถ้าเกิดลองไปเล่าข่าวดูจะแบบเยอะมาก นี่ก็เหมือนกันครับพูดไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็แบบว่าตำรวจก็เหมือนกับคันขาวเขาก็แบบ โดนชนอยู่เขาก็จอดแล้วก็คือแบบไม่ขยับรถนะครับรถกระบะก็เลยแบบว่าไม่สามารถไปต่อได้ก็เลยโทรผู้หญิงคนคันขาวอ่ะก็เหมือนกับ เรียกโทรหาตำรวจแล้วตำรวจก็จะมาจับเขาเขาก็ไปที่โรงพักนะครับ ก็เหมือนเดิมครับพูดไม่รู้เรื่องก็เลย ต้องรอให้แบบว่าเขาส่างเมาอยู่นะครับพอเขาส่างเมาอยู่ก็แบบว่าเหมือนกับบอก เขาจำไม่ได้ที่เขาทำอะไรลงไปนะครับแต่เหตุการณ์ครั้งนี้โหเขาทำเยอะมากนะไล่ชน 2-3 คันนะโห เหตุการณ์นี้ก็ไม่แน่ใจว่า ประกันเขาจะ ชดใช้ค่าเสียหายให้หรือเปล่าแต่เหมือนกับเท่าที่เคยอ่านมานะไม่ชดใช้นะครับในกรณีที่แบบเมาแล้วขับแล้วไปชนคันอื่นนะครับยังไงก็อาจจะแบบจ่ายตังเองนะครับแต่หน้าที่เสียใจที่สุดคือแบบว่าคนที่โดนไล่ชนเนี่ยโหรถเขาพังยับต้องเสียเวลาไปซ่อมประกันเสียเวลาทำนู่นทำนี่และรถก็ไม่ได้ใช้งานนะครับเท่าที่จำเป็นผมอยากจะแบบให้เลิกเถอะครับเมาแล้วขับและอีกอย่างผู้หญิงน่าสงสารมากเลยนะครับที่โดนชนร้องไห้ในที่เกิดเหตุแบบ อยู่ดีมึงมาชนกูทำไม ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับเพราะมันเหตุการณ์เมาแล้วขับอาจจะทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งสูญเสียหรือก็เปลี่ยนชีวิตได้ไปเลยนะครับจากการเหตุการณ์นี้ยังไงก็อยากจะฝากคลิปนี้เตือนทุกๆคนว่าให้ช่วยเตือนคนที่แบบกำลังกินเหล้าแล้วอย่าไปขับรถเลยมันอันตรายนะครับไปคลิปต่อเลยครับ มีแต่ข่าวหดหู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเมาและขับหรือแบบว่าปล้นจี้ชิงทรัพย์คราวนี้มาดูข่าวนี้กันนะครับเหมือนกับ แม่ค้าร้านขายของชำนะครับเหมือนกับ โดนชิงทรัพย์นะครับ คือเหมือนกับแม่ค้าร้านขายของชำนี่แบบ กำลังขายของอยู่ก็ตามปกตินะครับ แต่เขาก็ระมัดระวังตัวเก็บทรัพย์สินเป็นอย่างดีแต่เหมือนกับ คนร้าย จะแอบใช้จังหวะที่แบบแม่ค้าเผลอๆเข้าไปหลบอยู่ในร้านนะครับแล้วรอจังหวะแม่ค้าเหมือนกำลังจะปิดร้านก็เลยจะไปปล้นชิงทรัพย์นะครับก็คือแบบใช้มีด กระหน่ำแทง ยับต้องขอแสดงความสูญเสียกับ ญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับแม่ค้าก็เหมือนกับดับเลยนะครับ <sighs> ในยุคนี้ 8 ปีมานี้เหมือนกับมีข่าวเรื่องกับ ปล้น ฆ่าชิงทรัพย์ยาเสพติดเยอะมากนะครับก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ มัน อยู่ยากขึ้นทุกๆวันนะอยากให้แบบสายตรวจ ขับรถออกมาตรวจตาอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็เหมือนกับ ติดกล้องวงจรปิดเยอะๆขึ้นนะครับ มันเหมือนกับอยู่กันแบบ ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำต้องแบบหวาดระแวงส่วนข่าวข้างบนนี้นะครับ ชายอายุ เหมือนกับชายอายุ31ปีถูกฆ่านะครับแล้วก็ไปทิ้งป่าอ้อยก็เหมือนกรณีที่แบบ ชายคนเนี้ยอายุ31ปีก็เหมือนกับไปนั่งกินเหล้ากับพวกคนในกลุ่ม เหล้านะครับ มีอยู่ประมาณ4คนมั้ง 4-5 คนก็คือแบบว่า ไอ้ คนร้ายเนี่ยอยู่ในกลุ่มเนี่ยครับก็คือเหมือนกับ เป็นแฟนกับสาวอายุ27ปี ก็เหมือนกับกินเหล้ากันแล้วก็แบบว่า แฟนอายุ27ปีก็บอกว่า ร้อนจังเลยคือแบบว่าให้ไปเปิดแอร์ให้หน่อยไอ้ชายเจ้าของบ้านเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ย ให้ชายอายุ31ปีอะไปเปิดแอร์ให้หน่อยแต่จังหวะนั้นชายอายุก็คือแบบไปขึ้นไปเปิดแอร์นะครับก็ และไอ้เจ้าของบ้านนะครับก็แบบเผลอขึ้นไปเห็น เมียตัวเองแบบว่า เขาเรียกแก้ผ้าเอ้ย คลุมผ้าอยู่นะครับแบบโป๊อะ อยู่กับผู้ชายอายุ31ปีโดยสรุปก็แล้วคือแบบว่าเกิดอาการหึงหวงนะครับก็เกิด ทำร้าย ชายอายุ31ปีแบบว่า ชกต่อยอะไรอย่างเงี้ยจนแบบสลบลงไปเลยนะครับ จากกรณีนี้เหมือนกับหญิงอายุ11ปีเคยเป็นแฟนของชายอายุ31ปีนะครับเจ้าบ้านเห็นว่าคนนี้สลบก็เลยแบบว่า เอา ลากจะเอาเหมือนกับเอาไปทิ้งที่อื่นนะครับแต่คือก็เลยลากขึ้นไปแบบว่า รถกระบะแล้วก็ขี่ไปพอขี่ไปเสร็จก็เหมือนกับชายคนอายุ31 ปีตื่นขึ้นก็เลยถีบลงจากรถอย่างที่ผมบอกไปนะครับโดนถีบลงไปจากรถแบบว่าเพิ่งฟื้นตัวขึ้นมาก็โดนเจ้าของบ้านกับ ไอ้ เพื่อนที่อยู่ในรถก็คือลงไปทำร้ายร่างกายไปกระทืบไปรุมต่ออีกจนแบบว่าไม่ไหว ชายอายุ31ปีก็เสียชีวิตไปเลยนะครับที่ป่าอ้อยเพราะข้างๆที่เขาถีบลงไปก็คือป่าอ้อย ส่วนตำรวจทำงานเร็วมากครับเดี๋ยวนี้ตำรวจก็โอเคอยู่นะตามจับได้แต่ ที่เหลือ ไม่รู้ตามจับได้หรือเปล่าแต่ตามจับเจ้าของบ้านได้ก็เลยแบบว่า รอสืบพยานจาก แฟนอายุที่17ปีที่เป็นแฟนเก่าของชายอายุ31ปีก็แฟนปัจจุบันของไอ้คนนี้ แล้วก็ ว่าจะ ไปทิศทางไหนในคดีนี้ ไปเล่าข่าวต่อไปนะครับ ข่าวนี้ก็ วงการแครอทอีกแล้ว สั่นสะเทือนอีกแล้ว ไม่รู้จะมีใครออกมาปกป้องไหมครับ แต่ก่อนจะเป็นหมอปลาออกมาปกป้องนะครับ เกี่ยวกับพวกพระสงฆ์ที่ทำนอกรีตหรือทำอะไรผิดไม่ดีนะครับ แต่นี้โดนกระแสโซเชียลหรือว่าต่างๆไปทำให้หายไปจาก การ ไปเปิดโปงพระต่างๆนะครับ ข่าวนี้ครับ อดีตเจ้าอาวาสเสพเมถุนแถมยังลักทรัพย์ตู้บริจาคอีกนะครับ นี่นะครับ ภาพข้างบนคือแบบกับ มีอะไรกับ สีกานะครับเป็นภาพที่อนาถจิตใจมาก แล้วก็นี่นะครับเลื่อนไปตรงนี้ นี่นะครับ เห็นปะเหมือนกับขโมยเงินตู้บริจาคที่ญาติโยมมาบริจาคกันก็โอ้ยหมดศรัทธาเลยนะครับ เจอแบบนี้ ชาวบ้านพอเห็นอย่างนี้มีหลักฐานอย่างนี้ที่ชาวบ้านเขามาเปิดโปงพวกชาวบ้านเขาอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกับสำนักพุทธก็เหมือนกับเงียบไปนะครับ ไม่รู้จะดำเนินคดีอะไรหรือเปล่า แต่ ก็เหมือนกับภายในวัดก็เหมือนจะแบบ เหมือนจะขับไล่ออกอะไรเหมือนกับอดีตเจ้าอาวาสคนนี้ก็เหมือนกับหนีไปอยู่จังหวัดอื่นจำไม่ได้ว่าจังหวัดสระบุรีหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ว่า คือไม่ยอมรับผิดว่าตัวเองทำหรือไม่เอาอะไรทำตีเนียนไปแต่จะอยู่ในพระสงฆ์อีก ก็งงเหมือนกันครับทำไมไม่โดนปลดสักที เจ้าอำเภอเจ้าอะไรก็ไม่รู้จะดำเนินการ เคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ได้เปล่าครับ ทุกวันนี้ศาสนาพุทธมันดูแบบเสื่อมลงทุกทีนะครับ เพราะมีพระที่แบบผิดศีลเล่นไสยศาสตร์แล้วก็ ดื่มสุราเมรัยก็ เสพ เมถุนนะครับ มีอยู่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่รู้จะมีใครมาคอยปราบปรามหรือพวกคุม คนนี้ได้หรือเปล่า แต่เจ้าอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยที่หนีไปที่ทำอะไรแบบนี้ก็เหมือนกับ ไม่ยอมรับผิดชอบอะขอให้ ไอ้คนที่ดำเนินเรื่องนี้อยู่ดำเนินเรื่องแบบเป็นธรรมนะครับ แต่ชาวบ้านก็เหมือนกับยังไม่พอใจในการแก้ปัญหาอันนี้นะครับ ก็เลยมาออกข่าวอันนี้ยังไงต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกับคดีนี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ